นั่นแหละครับ แล้วคุณมะปรางจะตั้งสติกลับมาได้หรือไม่ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อช่วงหน้านะครับ
อาจารย์เจ้าเป็นใคร อาจารย์เจ้าเป็นจิงโจ้เหรอ อาจารย์เจ้าเป็นใคร
ลิงลิงลิง
แล้วลิงทำไมฟันเป็นอย่างนั้นลิงเออเออว่ะลิงว่ะ
อะไรอะไรอะไร
โอ้โหอันนี้หนักหนัก
ขอดูหน่อย
โอวัลตินมีวิตามิน บี สิบสอง สูง สาม เท่า เติมประโยชน์ได้ทุกเวลาโอวัลติน สูตรใหม่คอลเกตเกลือสมุนไพรเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี
การบ้านเยอะไปหมด
เดิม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 
โอวัลติน มีวิตามิน บี สิบสอง สูง สาม เท่า มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง โอวัลติน โลตัสปฏิวัติระบบสมาชิกให้ smart ขึ้นเป็นใหม่โลตัสใน Lotus Smart App ยิ่งช็อปยิ่งได้ Lotus Coin ใช้แทนเงินสดได้ง่ายทันใจ และให้โบนัส สอง เท่า พร้อมโปรรู้ใจเฉพาะคุณ โหลดเลย
เนสกาแฟซองเนี้ย ดมยังไงก็หอม
เพราะเนสกาแฟ Blend and Brew หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือนใคร
มีซองนี้ถูกช่วงเวลาก็หอม
เนสกาแฟ Blend and Brew
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
อะไรจะดีไปกว่านี้ที่มีเพื่อนมีเพื่อนมาเติมใจเพียวๆในแก้วใบเดิมก็สดชื่นมากมายก็สดชื่นหัวใจกว่าใคร
ขอให้ก็แจ้ง
ความสุขตัวเท่าฉัน
ทำไมต้องเลือกวิตซีหรือกันแดด ต้องนี่ ใหม่นีเวียซุปเปอร์ซีพลัสมีวิตซีเข้มข้น ห้าสิบ เท่าผสาน เอส พี เอฟ ห้าสิบ ซึมเร็ว ช่วย boost ผิวรู้สึกดู bright ใน เจ็ด วัน สวยครบจบเป๊ะทุกวัน ลองเลยจากนีเวีย
ประโยคคลาสสิก brief วันนี้ เอาพรุ่งนี้ เอานี่ไป วีฟิตอ่ะ ลอง เพราะนี่คือน้ำนมจากข้าว วีฟิตน้ำนมข้าวกล่องงอก เจ็ด ชนิดประโยชน์เต็มกล่องแคลเซียมสูง อุดมไปด้วยวิตามิน A บี หนึ่ง บี สิบสอง วิตามิน บี สิบสอง มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน และมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาทและสมอง วีฟิตดื่มทุกวันดีทุกวัน
อัมพลฟู้ด
เรียงจังหวะไทยผ่านทำนองของคนรุ่นใหม่ สร้างสรรค์ศิลป์ไทยดังไกลไปทั่วโลก รวมศิลป์แผ่นดินสยาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมศิลป์ไทยไร้ขีดจำกัด การประกวดคลิปดนตรีพื้นบ้านและการแสดงพื้นบ้าน สอง ระดับ สาม ประเภท รวมรางวัลมูลค่ากว่า สองล้านแปดแสนบาท ขยายเวลาการรับสมัครถึง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบห้า จัดโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม
แม่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้
หนูทำเพลงโปรดให้แม่อยู่ค่ะ
ทำเพลงเหรอ
นี่ค่ะ
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสที่มี ดี เอช เอ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อ สาม แก้ว นี่แหละโภชนาการในแบบเอนฟาที่แม่มั่นใจ
Match ค่ะ Match ค่ะ คู่นี้ก็ match ค่ะ
ที่บูธอยาก mix คู่ไหนก็ match กับโปร Mix and Match ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เลือกคลาได้ถึง สามสิบ เมษายนนี้
รีบมา mix
Match
Mix
Match
กันนะคะ ที่บูธเท่านั้น
เวลาที่ต้องไปต่อ
ทำมาตั้งนานแล้ว
อีกนิดเดียว งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแบรนด์
รับฟรีคูปองส่วนลดรวม แปดสิบเอ็ด บาท เมื่อเติมน้ำมันที่ พี ที ที Station ถึง ยี่สิบสาม เมษายนนี้
อาหารแมววิสกัสเทสตี้มิกซ์เปลี่ยนมื้อเดิมๆให้พิเศษเกินห้ามใจ แบรนด์เบอร์รี่พลัสบ็อกดิวเบอรี่หนึ่งขวดหลายคุณประโยชน์ กลับมาชมกันต่อ